รับรองแพทย์ทุกครั้งอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ
อันนี้กฎหมายไม่ได้ว่าแบบนี้นะ
อ๋อ
โอ้ เนี่ย
อืม
พี่ทันต้องเอาพวกกฎระเบียบของกฎหมายแรงงานนี้มาอธิบายน้องๆฟัง
อ่าครับ
ลาป่วยเนี่ยกฎหมายก็เขียนไว้ลาป่วยได้เท่าที่ป่วยจริง
พูดเอาพูดจริงใช่ถูกต้อง
แต่ไม่เกิน30วันโดยได้รับค่าตอบแทน
ตอบแทนถูกต้องอันนี้พูดจริง
เออ คุณจะป่วยเป็น31 32ก็ได้
อ่าใช่ใช่
แต่เราไม่จ่ายนะ เออต้องเข้าใจตรงกันเพราะฉะนั้นพี่ต้องไปเซตพวก
เพราะฉะนั้นต้องจ่าย ครับไอ้ตัวนี้มีพี่เพราะว่าเมื่อคราวแล้ว
ก็ต้องเอามา ประชาสัมพันธ์ให้กับน้องๆฟัง
ลูกน้องผมทำประกันสังคมด้วยนะปีที่แล้วได้คนละแสนไปสองคนนะเป็นโควิดอ่ะ
อืม
ได้
นั่นแหละนั่นแหละ
100,000 แล้วก็ทำให้หมดเลยประกันมีประกันอุบัติเหตุประกันช่วงโควิดมีแล้วก็ ยังป่วยเข้าโรงพยาบาลปุ๊บเนี่ยนอนเกษมราษฎร์
อืม
แล้วเปิดบัญชีทุกคนมีบัญชีหมดครับถึงเวลาบัญชี
เออประกันอันนั้นเข้าใจ
ทางประกันสังคมอ่ะจะเอาเงินเข้าบัญชีเขาเลยเขาบางคนตกใจเฮียทำไมได้เงินมาตั้งหลายหมื่นเลยบอกเฮ้ยก็นั่นนอนหยุดนอนพักไงทางประกันก็จ่ายเขามีเงินทบสมทบฮะพวกนี้มีหมดฮะเรามีทุกที่แม้กระทั่งต่างด้าว
อ๋อ อ๋อค่าชดเชยอ่า อืมอืมอืม อื
อืม
ครับ
ม
ต้องทำครับต้องทำ
เนี่ย ทำนานแล้วครับทำหลายปีแล้วเลย
แต่น้องเขาไม่รู้อ่ะพี่ต้องมาประชาสัมพันธ์
เขายังไม่ได้นอนเขาไม่ค่อยนอนมันนอนก็ไม่รู้ถ้านอนจะรู้เลยว่าได้ตังค์
ไม่เคยไปรักษาใช่ไหม
<laughs> เพราะเงินจะเข้าบัญชี เพราะเงินจะเข้าบัญชีโดยอัตโนมัติ
หมอป่วย
เออต้องป่วยจะรู้ไอ้ทิปไอ้ลาก็ป่วยไม่ต้อง
รู้จักลาพักร้อนไหม ลาพักร้อน
ลาพัก
เออ
ครับ
รู้จักไหม
รู้จักครับ
บริษัทอนุญาตให้ลาพักร้อนยังไงครับ
เขาดูจำนวนการทำงานครับจำนวนปีที่ทำงานเริ่มต้นอ่ะ6 วันครับ
หมายถึงไง
หกลาพักร้อนได้6 วันนะครับเริ่มต้นถ้าเข้าเริ่มได้เข้าอะครับได้เข้าทำงาน
หมายถึง เข้าทำงานเดือนที่หนึ่งก็ลาพักร้อนได้6 วันเลยอย่างนี้เหรอ
ใช่ ภายใน1 ปีครับใน1 ปี
อ๋อผิด <laughs> เนี่ยพี่ต้องเอามาคุยกันประชาสัมพันธ์
อืมพี่ ได้ ครับครับ
ลาพักร้อนนี้เขาบอกว่า เมื่อบุคลากรหลังจากที่ผ่านการทดลองงานแล้วทำงานครบ1 ปี
อืม
กฎหมายไทยเนี่ยอนุญาตให้ลาพักร้อนได้6 วัน
อืม
ในปีที่2ปีที่3ถัดไปเรื่อยๆเนี่ยก็อาจจะเพิ่มก็ได้ถ้าสมมติว่าลาไม่ครบก็อาจจะคิดเป็นรูปตัวเงินอย่างนี้ก็ได้
อืมครับ
เออนี่คือเขาเปิดทางให้แบบนี้
ครับครับ
หรือตัดออกไปเลยก็มีนะบางบริษัทเนี่ย ถ้าคุณไม่ใช้ลาพักร้อนเนี่ยเราก็ตัดแต่ว่าบางบริษัทก็เห็นว่าเออน้องเขาดูแลขยันขันแข็งในหน้าที่ความรับผิดชอบดีเขาก็เปลี่ยนจากไอ้ไม่ลาพักร้อนเนี่ย
อืม
ก็เป็นรูปตัวเงินก็ได้เอาไปจ่ายกันตอนรับโบนัสอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อฮะฮะอ๋อ
น้องเขาก็ได้มีกำลังใจไม่ได้ตัดเลย
ครับ
อันนี้พี่ต้อง เอากฎหมายพวกนี้มาสื่อให้น้องนี่กฎหมายนี้ต้องอยู่ในกฎระเบียบของบริษัทด้วยนะครับ
อ่าฮะอืม
พี่ต้องทำ
ครับครับ
อันนี้ถ้าไม่ทำนี่เดี๋ยว สวัสดิการมาสุ่มเช็ค
แต่จริงๆเราให้มากกว่านะพี่ทุกวันนี้ลาเกินมาก <laughs> ลามากกว่า
นั่นแหละครับก็เป็นสิ่งดี รู้จักกฎหมายพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลไหม รู้จักไหม
เคยได้ยินพี่แต่
ครับ
เคยได้ยิน
ดู เขาลาออกหมดเลย
เห็นไหม
เพราะมันได้มากกว่า
เนี่ย
ครับดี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 ครับดีครับ
พี่กัน พระราชบัญญัติข้อมูลส่วนบุคคลพี่ก็ต้องมี
อ่าฮะ ครับ
อันนี้เป็นกฎหมายที่
ครับกฎหมายนะ
รวบรวมกรณีที่พี่ ให้ไปให้ในเรื่องของบัตรประชาชนทะเบียนบ้านบัญชีธนาคารเนี่ยต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าตัวก่อน
ครับ
นี่คือพระราชบัญญัติข้อมูลส่วนบุคคล
อ่าฮะ
PDPA อันนี้ประกาศมาในปี 2562 แต่ว่าบังเอิญว่ามันชนกับโควิดเขาก็เลยมา
อืมครับ อ่าฮะ
ประกาศใช้เป็นทางการปี
ครับ อ่าฮะ
65 มิถุนา65 แล้วก็ต้องสื่อสารให้น้องๆน้องๆต้องเซ็นยินยอมว่า
ครับครับ
ยินยอมให้เปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลยินยอมให้เบอร์โทรศัพท์ยินยอมให้บัตรประชาชนเลขบัตรประชาชนกับบริษัทไป
อืม อ่าฮะอืม
เดี๋ยวสวัสดิการเขาจะมาสุ่มตรวจนะพี่
อ่าฮะอืม
ตอนนี้แถวบ้านบึงนี่โดนไปประมาณ10องค์กรแล้วมั้ง
นะฮะอ๋อครับ
องค์กรนั้นโดนปรับ500,000นะพี่
ครับครับอืมต้องเซ็นยินยอมนะพี่นะใน
ต้องเซ็นยินยอม
ใบสมัครงานใช่ไหมพี่
ในใบสมัครงานในใบที่เราขออะไรพวกนี้
ในใบสมัครงาน โอเค อ๋อ
เนี่ยพวกนี้
มันจะ
พี่ก็ต้องเอามารู้จัก
เป็นแบบฟอร์มไงเป็นแบบฟอร์มยังไงพี่หรือ
ใช่มันเป็นแบบฟอร์มครับ
แบบฟอร์มว่าให้เรายินยอม
ยินยอมนี่เราก็จะติ๊กว่าเนี่ยข้อมูลที่ท่านให้ ท่านยินยอมก็ติ๊กเอาอย่างเงี้ย
อ่าฮะยินยอมให้จะเปิดเผยข้อมูล
ก็คือใบสมัคร
อ่าฮะในใบสมัครอ๋อโอเคโอเคเพราะเรามีใบสมัครอยู่มีคน
ใบสมัคร นั่นแหละต้อง
ไปเพิ่ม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 
ไปเพิ่มมา เพราะอันนี้เนี่ยเวลาสวัสดิการเวลาเขามาเช็คเนี่ยเขาก็จะดูว่าเนี่ย
ครับครับครับได้
ใบสมัครนี้ได้รับการยินยอมไหมมันเป็นข้อมูลเพราะฉะนั้นพวก call center
ครับ
ที่มันรู้จัก
เออ
อืมอืม
เบอร์โทรเรามาจากไหนส่วนหนึ่งก็มาจากพวกเนี้ย
ที่มันเอาบัตรเบิดประชาชนไปเปิดแบงก์อะไรพวกนี้นะเออ
นะฮะอืม อืมเหรอ
เขาก็ป้องกันไว้เขากลัวไงเพราะ
มาอย่างเนี้ย
อืม
เดี๋ยวนี้มันเยอะเนาะ
อืม
ไอ้พวกที่แอบอ้างอะไรอย่างเงี้ย
พวก call center นี่มันหลอกเอาตังค์นะ
นี่ก็ถ้าเกิดเขาไม่เซ็นไม่ยินยอมก็ต้องช่องไม่ยินยอมใช่ไหมพี่
ใช่
ไม่
อ่า
ใช่
ยินยอม
ไม่ยินยอมอ๋อถ้า
ใช่
แต่ว่าถ้ามาร่วมทำงานกับเราเขาต้องยินยอมเพราะว่าเราต้องเอาข้อมูลเขาส่งให้สวัสดิการอะไรต่างๆ
เขาจะ ยินยอมต้องยินยอม ประกันสังคมเออประกัน
ใช่
ใช่ไหม
ครับ
ไปทำหลายอย่างนะบางทีนะ
ทำประกัน
ทำหมดของผมก็ทำ
บางคนเขาก็
อย่างเงี้ย
หมดทุกคนทุกที่ทำหมดผมก็ทำประกัน
เออ
เนี่ย
คือจะมี